ศาลเท็กซัสสั่ง Apple จ่าย สามร้อยแปดจุดห้า ล้านเหรียญฐานละเมิดสิทธิบัตรนำเทคโนโลยีมาใช้ใน FairPlay Apple จดสิทธิบัตรระบบ Touch ไอ ดี บนหน้าจอใช้ควบคุม Face ไอ ดี อาจใช้พร้อมกับ iPhone 13 พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ศาลเท็กซัสสั่ง Apple จ่าย สามร้อยแปดจุดห้า ล้านเหรียญฐานละเมิดสิทธิบัตรนำเทคโนโลยีมาใช้ใน FairPlay ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า บริษัท พี เอ็ม ซี Personalized Media Communication ผู้ออกใบอนุญาตสิทธิบัตรเดิมฟ้อง Apple อ้างว่าบริษัทละเมิดสิทธิบัตร เจ็ด รายการนำมาใช้ในเทคโนโลยี FairPlay หรือระบบตรวจสอบสิทธิ์ ดี อาร์ เอ็ม แอปที่ซื้อผ่าน iTunes App Store และ Apple Music ซึ่งล่าสุดศาลเท็กซัสตัดสินว่า Apple ผิดและต้องจ่าย สามร้อยแปดจุดห้า ล้านเหรียญ ตัวคดีความกินเวลายาวนานและมีการพลิกผันหลายครั้ง โดยรอยเตอร์รายงานว่าศาลพลิกคดีคำตัดสินภายหลังและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองลอดนี่ กิลสเตปผู้พิพากษาของเขตสหรัฐได้ปฏิเสธคำขอของ Apple ในการประกาศว่าสิทธิบัตรของ พี เอ็ม ซี นั้นไม่ถูกต้อง บลูมเบิร์กรายงานว่า Apple จะเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ต่อไป พี เอ็ม ซี อธิบายตัวเทคโนโลยีที่ถูกเอาไปใช้ใน FairPlay ว่าตัวอย่างไฟล์เช่น ซอฟต์แวร์ สื่อ แอปพลิเคชัน จะถูกเข้ารหัสแบบดิจิตัล และจะถูกปลดการเข้ารหัสได้ โดยอุปกรณ์ของผู้ใช้ที่ได้รับอนุญาต ที่มา Gizmodo Apple จดสิทธิบัตรระบบ Touch ไอ ดี บนหน้าจอ ใช้ควบคู่กับ Face ไอ ดี อาจใช้พร้อมกับ iPhone 13 Apple จดสิทธิบัตรฉบับใหม่กับทางสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าแห่งสหรัฐอเมริกา เผยให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการนำระบบ Touch ไอ ดี บนหน้าจอมาใช้ควบคู่กับ Face ไอ ดี โดยเป็นระบบที่มีความปลอดภัยมากกว่าวิธีสแกนลายนิ้วมือในปัจจุบันที่มีใช้งานอยู่แล้วในสมาร์ทโฟน Android สิทธิบัตรใหม่ของ Apple อธิบายถึงระบบสแกนลายนิ้วมือใต้จอแสดงผล โดยใช้เทคโนโลยี Off Axis Angular Light ซึ่งเป็นวิวัฒนาการขึ้นอีกขั้นของเซ็นเซอร์ออปติคอลที่มีผู้ผลิตสมาร์ทโฟน Android หลายรายใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ด้วยวิธีการตรวจจับนอกแกนจะจับแสงจากทุกมุม ส่งผลให้ระบบ Touch ไอ ดี ทำงานรวดเร็วขึ้นอย่างมาก และในสิทธิบัตรยังระบุว่า Touch ไอ ดี สามารถทำงานร่วมกับ Face ไอ ดี ได้ถึงแม้ iPhone รุ่นใหม่ๆ จะเปลี่ยนมาใช้ Face ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แต่ Touch ไอ ดี กลับมีประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ผู้ใช้งานไม่สามารถสแกนใบหน้าได้ เช่น สวมหน้ากากอนามัยเป็นต้น นอกจากนี้ระบบ Touch ไอ ดี และ Face ไอ ดี ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยแบบ สอง ปัจจัยได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่า Apple จะนำระบบ Touch ไอ ดี บนหน้าจอมาใช้กับ iPhone ในปีนี้หรือไม่ ที่มา Notebook Check MacBook Air รุ่นใหม่จะเปิดตัวในไตรมาสที่ สี่ ปีนี้ รวมถึง MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้วที่ใช้ชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ เจ้าของบัญชี Twitter แอท ลีก Apple Pro ออกมารายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดของ MacBook Air MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้วรุ่นใหม่ โดยอ้างว่า MacBook ทั้ง สาม รุ่นนี้จะได้รับการเปิดตัวในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ในวงเล็บในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีทางเป็นไปได้สูง เนื่องจาก Apple เปิดตัว Mac รุ่นแรกที่ใช้ชิป Apple Silicon ในช่วงปลายปีเช่นกัน MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว รุ่นใหม่จะได้รับการออกแบบใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยีจอแสดงผล Mini แอล อี ดี ประกอบด้วยพอร์ตเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เอส ดี Card ยู เอส บี ซี ในวงเล็บ สาม ช่อง และ ยู เอส บี MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้วรุ่นใหม่ จะมาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ของ Apple Silicon ซึ่งตอนนี้ถูกเรียกว่า เอ็ม วัน เอ็กซ์ ในวงเล็บยังไม่ใช่ชื่อเรียกทางการ และ MacBook Pro ทั้งสองรุ่น จะมาพร้อมระบบระบายความร้อน ที่ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้จัดการกับความร้อนได้ดียิ่งขึ้น MacBook รุ่นใหม่ยังคงใช้ขนาดหน้าจอ สิบสาม นิ้วเท่าเดิม และใช้ชิป เอ อาร์ เอ็ม แปด Core ซึ่งเป็นสเปคเดียวกันกับ MacBook Air ในปัจจุบัน จึงยังไม่มีความชัดเจนว่า Apple จะสร้างความแตกต่างอย่างไรบ้าง นอกจากนี้แหล่งข่าวเดียวกันยังยืนยันว่า Apple ไม่มีแผนขึ้นราคา MacBook ทั้ง สาม รุ่นใหม่ iPad mini รุ่นใหม่จะมีจอใหญ่กว่าเดิม คาดเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจาก iPad Pro ที่ถูกลือว่าจะเปิดตัวในอีกไม่นานนี้ iPad mini รุ่นใหม่ก็ถูกอ้างถึงหลายครั้งเช่นกัน และล่าสุดมีรายงานว่าอาจจะพร้อมเปิดตัวภายในปีนี้ โดยมีขนาดหน้าจอใหญ่กว่าปัจจุบัน iPad mini รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นที่ หก ถูกอ้างว่าจะมีขนาดจอแสดงผลใหญ่ถึง เก้าจุดหกห้า นิ้ว โดยมีขนาดบอดี้ สองร้อยสามจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด คูณ หกจุดสองห้า มิลลิเมตร แม็กกอร์แมน จากสำนักข่าวบลูมเบิร์กเชื่อว่า iPad mini จะพร้อมเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ iPad mini รุ่นใหม่ยังถูกอ้างว่าเป็น iPad รุ่นแรกของ Apple ที่มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้จอแสดงผล และติดตั้งกล้องหน้าไว้ในหลุมบนหน้าจอที่มา Notebook Check Apple เลิกวางจำหน่าย iMac Pro อย่างเป็นทางการแล้ว ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีรายงานว่า Apple ได้ยุติการผลิต iMac Pro แต่ยังคงวางจำหน่ายเฉพาะบางรุ่นที่ยังคงเหลืออยู่ในคลังสินค้า แต่ล่าสุดได้ถูกถอนออกจากร้านค้าออนไลน์ของ Apple แล้ว จึงไม่สามารถทำรายการสั่งซื้อ iMac Pro ได้อีกต่อไป iMac Pro ได้รับการเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ในฐานะคอมพิวเตอร์ระดับ High-End ที่ทรงพลังที่สุดของ Apple โดยใช้โปรเซสเซอร์ Intel Xeon แต่ยังคงออกแบบทั่วไปเช่นเดียวกับอุปกรณ์ All-in-One อื่นๆ แต่ยังคงออกแบบทั่วไปเช่นเดียวกับอุปกรณ์ All-in-One อื่นๆ ของ Apple ถึงแม้ iMac Pro เครื่องใหม่เอี่ยมจะไม่สามารถซื้อได้แล้ว แต่มี iMac Pro เวอร์ชัน Refurbished ที่สามารถหาซื้อได้จากระบบออนไลน์ของ Apple ที่มา Apple Insider Apple ถูกปรับเงินราว หกสิบสอง ล้านบาทในบราซิล สาเหตุจากการวางจำหน่าย iPhone ไม่แถมอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ อย่างที่ทราบกันดีว่า Apple ตัดสินใจถอดอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ออกจากกล่อง iPhone สิบสอง รวมถึง iPhone สิบเอ็ด iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone SE สอง โดยแถมมาให้เฉพาะสาย ยู เอส บี ซี to Lightning ซึ่งมีบางประเทศที่ Apple ต้องเผชิญกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค อย่างเช่น รัฐเซาเปาโลของบราซิล โปรคอน เอส ดี หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคในรัฐเซาเปาโลของบราซิล ได้มีการปรับเงิน Apple เป็นจำนวน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกสิบสอง ล้านบาท เนื่องจากไม่แถมอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่มาให้ในกล่อง ถึงแม้จะอ้างเหตุผลด้านสิ่งแวดล้อมก็ตาม แต่การถอดอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ออกจากกล่อง ถือเป็นการละเมิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคของรัฐเซาเปาโล นอกจากนี้ Apple ยังถูกปรับเงินจากข้อกล่าวหาทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดเกี่ยวกับคุณสมบัติป้องกันน้ำใน iPhone เพราะทาง Apple ไม่ได้รับผิดชอบการซ่อมแซมจากความเสียหายด้วยน้ำ แม้ว่ายังอยู่ในระยะการรับประกันก็ตาม ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ